ถ้าให้การเลือกใช้ planner เก็บเงินรายวันเนี่ยสามแบบระหว่าง หนึ่งพัน สองพัน แล้วก็ สามพัน บาท คิดว่าตอนเด็กๆ จะเลือกใช้ planner อันไหน
อืม เอาสัก สองพัน แล้วกัน เก็บเงิน สองพัน ในช่วงม.ปลายเนี่ย บอกเลยว่าไม่ง่าย โกคือ อันดับแรกเลย สองพัน บาท ห้าร้อย เติมเกม ห้าร้อย เดินสวนจตุจักร หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย สุดท้ายเป็น Pocket Money เอาไว้จีบสาว ห้าร้อย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันแรกไม่กินนมปั่น นี่ใส่ไป สี่สิบ บาท วันที่สองนี่ร้อยหนึ่งขอยาย ขอบคุณครับยาย สิบ บาทแรกเนี่ยเป็นเหลือจากโรงเรียน อีก สิบ บาทที่สองเนี่ยขอไอ้บอสมา ส่วนเหรียญสิบสองเหรียญเนี้ยเจอตกตอนเดินกลับบ้าน สี่สิบ บาท คิดว่าการจะใช้เวลาเก็บเงิน สองพัน บาทนานแค่ไหน แล้วทุกคนที่ดูคลิปอยู่จะเก็บเงินกี่บาทกันบ้าง และอยากเก็บไปทำอะไร คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ